หมากแดง เป็นไม้พุ่มขนาดกลางถึงใหญ่ ลำต้นตั้งตรงขนาด 10-15 เซนติเมตร มีคอยาว 30-50 เซนติเมตร มีข้อปล้องเห็นได้ชัด ใบประกอบแบบขนนกชั้นเดียว ใบย่อยรูปแถบ มีประมาณ 25 คู่ สีเขียวเป็นมันช่อดอกออกที่ใต้โคนกาบใบห้อยโค้งลง ดอกแยกเพศอยู่บนต้นเดียวกัน ผลกลมถึงรี ขนาด 0.8 เซนติเมตร ผลสุกสีดำ โคนผลสีแดง ติดผลจำนวนมาก ผลละหนึ่งเมล็ด